จะยกเรื่องฌานสมาธิมาอธิบาย ฌานนั้นมีความหมายว่าเพ่ง การเพ่งนี้ก็มีทั้งเพ่งที่เป็นการเพ่งในอารมณ์ และเพ่งด้วยปัญญา ทั้งสองอย่างก็ถูกเรียกว่าเพ่ง มีชื่อเฉพาะว่าอารัมมณูปนิชฌานและลักขณูปนิชฌาน อารัมมณูปนิชฌานเนี่ยซึ่งเพ่งแล้วได้ฌานสมาธิได้ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเพ่งปุ๊บได้ปั๊บต้องมีขั้นเตรียมการ เขาเรียกว่าทำบริกรรม เตรียมทั้งที่ตนเองและเตรียมสิ่งที่จะเพ่งให้พร้อม เมื่อทำการเพ่งไป ดำเนินไปบริกรรมนั่นแหละ จนกระทั่งมีความเป็นไปที่เฉียดจะได้ฌานเขาเรียกว่าอุปจาร มาถึงอุปจารแล้วนี่ลำดับต่อไปก็จะได้เป็นฌานขึ้นมา ใช้เวลาไม่เท่ากัน ผู้ที่อบรมมาดีนี่ก็จะได้ง่ายกว่าผู้ที่อบรมมาน้อย หรือผู้ที่ไม่เคยอบรมมาเลยเพิ่งมาทำนี่ก็จะทำไม่ได้ ก็จะอยู่แค่บริกรรมไปเรื่อย บริกรรมไปเรื่อยๆ เฉียดก็ไม่ได้เฉียดสักทีเลย ลักษณะที่ได้ฌานสมาธิแบบนี้เนี่ยที่จะยกจากบริกรรมขึ้นสู่อุปจารคือเฉียดฌานสมาธิได้เนี่ยก็เพราะว่านิวรณ์ทั้งห้าได้ถูกจัดการให้สงบระงับไป ถึงยังละไม่ได้จะเรียกว่าข่มเอาไว้ได้ นิวรณ์ทั้งห้าเนี่ยมันเป็นตัวขัดขวางต่อการได้ฌานสมาธิ มีกามฉันทะพยาบาทถีนามิทะอุทธัจจะกุกุจจะและวิจิกิจฉา ถ้าขยายความใน นิวรณ์ทั้งหมดเนี่ยคงใช้เวลาแล้วก็ไม่ใช่น้อย ดังนั้นเนี่ยเอารวบๆได้ว่าเป็นกิเลส ถ้าข่มกิเลสไม่ได้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำฌานให้เป็นฌานขึ้นมาจริงๆ คือไม่ได้ฌานสมาธิหรอก ก็ได้แต่แค่เพียงอยู่ในระดับที่เรียกว่าบริกรรม แต่เมื่อทำบริกรรมก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำนะ ผู้ที่บริกรรมอยู่เรื่อย ถึงจะยังไม่ได้เฉียดเข้าไปที่เรียกว่าอุปฌานหรือไม่ได้อัปปนากับเขาเนี่ยก็ดีอยู่ดีแหละ เพราะเป็นการที่เรามีการตั้งสติรำลึกนึกถึงอารมณ์ที่ดีเนี่ยก็ดีนะ ก็เรียกว่าเพ่งอย่างนี้เนี่ย เมื่อได้ฌานนะ เอาเป็นว่าสมมุติว่าผู้ที่เพ่งนั้นเพ่งจนได้ฌานนะ ฌานก็ยังมีลำดับอีกอะ มีปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตฌานอย่างนี้นะ อย่างปฐมฌานเนี่ยก็ยังมีวิตกยังมีวิจารนะที่เป็นกุศลนะ ยังมี ภาวะที่จิตเนี่ยยังดำเนินไป พอถึงทุติยฌานแล้วเนี่ยไม่มีวิตกไม่มีวิจารแล้วตอนนี้ขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้ทีนี้เพราะจิตไม่ดำเนินไปไม่สั่งการให้เดินนะ ให้ทำนู่นทำนี่ ให้นั่งให้นอนอะไรนะให้คิดอะไรนะ มันจะไม่มีแต่ใครทำได้ถึงตั้งแต่ทุติยฌานขึ้นไปแล้วตอนนี้เราก็มันเป็นภาวะที่ต้องหยุดนิ่งละ หยุดแม้กระทั่งความคิดนะ อยู่แต่อารมณ์กรรมฐานแค่นั้นอารมณ์เดียวไม่ไปไหน หยุดกิเลสด้วยนะ คือหยุดสังขารตรงนี้ได้ก็คือหยุดกิเลสนะ สังขารมีน้อยมากก็เลยยังมีสติสังขารที่ยังมี แต่ว่ามันเป็นสังขารที่น้อยมาก โดยเฉพาะสังขารที่เป็นกิเลสมันไม่มีเลยอะตอนนั้นนะ บางคนก็เลยมีความรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้จุดนี้เรามันสบาย มันเย็นมันสงบ คนก็ชอบบางคนก็ติดอยู่ในฌานนะชอบแต่ก็ไม่ใช่ได้ง่ายๆนะ ถึงขนาดว่าได้แล้วได้อยู่จนกระทั่ง พอใจตรงนั้นก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันแหละผู้ที่ทำให้มันได้มันได้ยากที่ว่ายากก็เพราะว่าทำอย่างไรล่ะจึงจะข่มกิเลสไม่ให้มันเกิดเนี่ยมันยากตรงนี้แหละนี่พูดถึงนะเพ่งอารมณ์นะอารมณ์กรรมฐานแต่เพ่งอีกอย่างหนึ่งคือเพ่งที่ใช้ปัญญาเพ่งเนี่ยก็เรียกว่าลักขณูปนิชฌานเนี่ยคือเพ่งลักษณะการที่จะเข้าไปรู้ลักษณะตามความเป็นจริงเนี่ยลักษณะที่ว่าก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาได้เนี่ยคือมันต้องใช้ปัญญาต้องมีปัญญาเห็นด้วยปัญญานะไปรู้ไปเห็นด้วยปัญญาถึงสังขารทั้งหลายว่าไม่เที่ยงว่าเป็นทุกข์เนี่ยและแถมยังต้องเพ่งเข้าไปด้วยปัญญาให้เห็นนะถึงอนัตตาเนี่ยระบบกระบวนการทางธรรมชาติสรรพสิ่งมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็มีความเป็นอนัตตานะคือความเป็นไปทางธรรมชาติไม่มีใครไปเสกสรรปั้นแต่งการที่เข้าไปรู้ไปเห็นในลักษณะอย่างนี้ได้เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะไปลดภาวะที่เรียกเป็นความยึดติดในความเป็นองค์รวมหรือว่าความเป็นอันเดียวอันหนึ่งหรือว่าความเป็นสภาพเสถียรอะไรอย่างเงี้ยความไปยึดว่าเป็นอัตตาเนี่ยเป็นตัวตนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะถูกทำลายไปความยึดตัวนั้นมันอยู่ไม่ได้เพราะปัญญาไปรู้ไปเห็นความเป็นจริงนั่นเองดังนั้นผู้ที่เพ่งเนี่ยก็เพ่งให้ถูกกับสิ่งที่มีความจำเป็นในขณะที่มีความต้องการที่จะเพ่งที่เรียกว่าเพ่งอารมณ์เพื่อทำจิตให้สงบแล้วก็เพ่งต่อไปเพ่งด้วยปัญญาให้รู้เห็นตามความเป็นจริงของสัจธรรมความจริงคือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาซึ่งมันเป็นกระบวนการทางธรรมชาติเมื่อผู้ใดไปรู้ไปเห็นตามความเป็นจริงได้ด้วยปัญญาเนี่ยอย่างนี้ภาวะที่จะมาทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันลดลงไปลดลงไปดังนั้นผู้ที่จะทำกิเลสให้มันหมดไปได้จริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเพ่งอารมณ์อย่างเดียวแล้วกิเลสมันจะหมดไปเลยนะเรียกว่าข่มไว้แต่ถ้าหากว่าเพ่งด้วยปัญญา แล้วมีการฝึกฝนอบรมใน องค์ธรรมที่ทำลายกิเลสมาถึงที่สุดแล้วกิเลสมันก็จะลดแล้วก็จะหมดไปจนได้เมื่อถึงตอนนั้นเนี่ยภูมิธรรมนะในศาสนาก็จะบังเกิดขึ้นแก่ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติดังนั้นแล้วประโยชน์ของการที่จะจะเพ่งในอารมณ์ก็ดีจะเพ่งลักษณะก็ดีเนี่ยก็มีความจำเป็นดังนั้นถ้าจะเพ่งนะก็ให้มันมีความเหมาะกับสภาวะว่าในขณะนี้เราจะเพ่งแบบไหนนะให้มีความเหมาะสมเพราะว่าทั้งสองอย่างนี้ก็มีประโยชน์ด้วยกันนั่นแหละการที่เรามีลักษณะการเพ่งอย่างนี้บางทีท่านก็เรียกว่าทำสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็เป็นกรรมฐานซึ่งเป็นไปด้วยกันนั่นแหละสมถะเนี่ยก็คือความสงบความระงับจากกิเลสตั้งแต่ข่มกิเลสได้จนกระทั่งละกิเลสได้เป็นองค์ๆไป เมื่อกิเลสสงบลงเขาก็เรียกว่าสมถะ วิปัสสนากรรมฐานนี่ก็คือการตามรู้ตามเห็นในสภาวะธรรมตามความเป็นจริงนะด้วยปัญญาอย่างเนี้ยเรียกว่ารู้แจ้งเห็นจริง จึงเป็นกรรมฐานสองอย่างที่ผู้ศึกษาในพุทธศาสนานั้นพึงที่จะนำมาภาวนานั่นเอง ดังนั้นแล้วผู้ที่ภาวนาที่มีลักษณะพร้อมนะซึ่งมีทั้งสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานก็จะได้รับผลแห่งการที่ตนประพฤติปฏิบัติคือเพ่งทั้งเพ่งในอารมณ์และเพ่งในลักษณะดังที่กล่าวมาผลย่อมเกิดขึ้นเพราะเราทำเหตุและปัจจัยซึ่งจะให้ผลเกิดขึ้นนั่นเอง